เฮ็ดต้มเส้นค่ะมื้อนี้ ต้มไก่ใส่เส้น ไก่ ตอนบักใหญ่เลย เส้น วุ้นเส้น ต้มเส้น ช้อนฟองอากาศออกหน่อย ใส่ผักค่ะ ใส่ลงไปโหลด ทำให้มันเสร็จไปเลย ก็บ่เฮ็ดหลายดอกก็ ต้มไก่โลนึง ขนาดบ่หลาย แล้วก็กิน กินมื้อนี้ก็กินมื้ออื่นนำจั่งซี้นะแต่ว่าเส้นบ่ใส่หลาย เส้นต้มแค่พอกิน เพราะว่าไก่เราไปทำอย่างอื่นได้ ต้มแค่พอกิน โคโลเคเล่ลงไปเลยนะ ใส่ผัก บ่มีผักหลายดอกมีส่ำนี้ละผักก็ได้ ต้มแค่นี้พอ พอกิน แล้วก็มากินกับอันนี้ เขาเอิ้นว่าหยัง เกี๊ยวบ่ เกี๊ยวข้อยก็ลวกแล้ว เวลาจะกินเราค่อยมาตักใส่เอา ถ้าต้มไปนำกันมัน มันสิเละ เกี๊ยว ห่อเนี่ยห่อเนื้อ ห่อหมู อร่อย แซ่บ เราก็มาใส่ใส่ในนี้ แต่ว่าเรา แยกออกจากกันซะก่อน แซ่บค่ะ ไป ตักไปกินมัน สุกแล้วล่ะ สุกหมดทุกอย่างแล้ว เส้นก็สุก แกงเส้น กินพอหายอยาก เส้น ถ้าเส้นเบิดก็ หิวยามใดเราจั่งค่อยมาต้มค้างน้ำต้มเอาใหม่ กินผู้เดียว กินคนเดียว คนหนึ่งนอนหลับอีกแล้ว มักนอนเว็น เฒ่ามากแล้วก็นอนแต่เว็น นะสัญญาณไฟ ตั้งไฟเอาไว้มัน ปิดลงแล้วไฟก็ได้ เตาไฟฟ้านี่มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งเรา ตั้งเวลาได้ เดี๋ยวเวลาหยุดก็หยุด แซ่บดีเฮ็ดเกี๊ยวแบบนี้ กินกับน้ำซุปอร่อยดี นี่ค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหม ค่อยจะไม่กินไก่ <coughs> ค่อยจะกินแต่ผัก เห็นไหมใส่ลงไปเลย ก็ใส่ผัก ก็น้ำซุป เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเห็นปะ ไปกินกันค่ะ ปิดฝาหม้อ ปิดไว้ คนมากินทีหลังอยากกินเมื่อไหร่ก็มากิน นี่คือต้มเส้นค่ะ ไปเด้อไปกินนำกัน